สวัสดีค่ะ วันนี้ลักชวนทุกคนมาทอดไส้กรอกอีสานกันนะคะ ทอดออกมาแล้วสีสวยน่าทานแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราทำยังไง โดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มให้ทั่วตัวไส้กรอกเลยค่ะ แล้วก็นำไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เอาเส้นด้ายออกค่ะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำลงไปใส่กระทะที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ เราจะต้มไส้กรอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำแห้งเลยค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งนะคะ ให้เราเบาไฟค่ะ เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องขยันพลิกไปพลิกมาค่ะ กลับด้านเขานะคะ นี่นะคะ สีสวยแล้วเริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่นะคะ สีสวยแล้วแค่นี้น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ไส้กรอกอีสานของเราวันนี้เสิร์ฟพร้อมแตงกวาแล้วก็พริกสดนะคะ ถ้ามีขิงก็จะดีมากเลยค่ะ วันนี้เราไม่มีขิงค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไส้กรอกอีสานหอมๆทอดแบบไม่งอน้ำมันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ